รถฮอ
เออเออลุงสวยลุงเออเดี๋ยวตามล่ามันลุงตามล่ามัน ลุงเออเออตามล่าเออไปเลยไปเลยลุง
ขาดเม็ดเดียวพลอยขาดเม็ดเดียว โอ้
ลุง
ไปยืน
ขาด
โอ้
ตรง
เม็ดเดียวขาดเม็ดเดียวขาดเม็ดเดียว
สดสดสดลุงสดเออ
ไหนวะยิงอะไรกัน
เรารู้กันลุง
เอาอีกตัวก็ได้เป้าหมาย
ลุงเรารู้กันเรารู้กันโอ้โหโอ้โห
บอกมา
โอ้โหมึงสิบคิวแล้วมั้งเพื่อน นั่นกูไม่คุยกับมึงละ
ไม่หนูผม
กูไม่คุยกับมึงละ เฮ้ย เห็นไหมหนูบอกแล้ว กูกู อืมไม่เป็นไรถือว่าเราพวกเดียวกัน
เสียคนนั้นเสีย
เฮ้ยลุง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 เห็นมันหนูปะเราไม่ต้องบอกเราไม่ต้องบอกลุง
ระดับ
โบ๊ะไม่เข้าหัว
เร็วเร็วพี่เร็วเร็ว
โบ๊ะแตกลุงมันมีตัวล่างลุงลุงลุงขึ้นมาลุง
เอามันวัดต่อย
อยู่ไหนเนี่ย
ฝีมือสิบเจ็ดคิวก็จะเอาชนะ เอ็ม วี พี เก้าคิวไม่ได้อะครับ
สามารถมาร่วมสนุกพูดคุยกันแบบเรียลไทม์ได้เลยที่เพจ Facebook PloyMiniGamer ทุกวันเวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
ปีกาโดนะ ขอตึงๆนะ
เขาบอกว่าเปกาโดขอตึงๆให้สองตึงเลย
เอ้าบักเหมือนกัน
วู้ฮู้ฮู้มันมาตกข้างนอกเลย
โอ้ยโคอยู่ชั้นสาม สวย
อะไรอะไรไปไป
หน้าเราจำหน้าเราหน้าเรา
ข้างล่างข้างล่าง
หมดหมดหมด
อะไรอะไรเปกาโดขอตึงๆอ่ะขอตึงๆมีตึงกว่านี้ไหมเปกาโดอ่ะมีตึงกว่านี้ไหม เกาะสามหมวกสามว่าโหเกิน มีบักกี้ตรงนี้
Marked a location.
เดี๋ยวไปดูหน้าเมืองอีกฝั่งให้ อ่าเอาเข้าไป
ขาโดน ขาโดนนะยังไม่ขาโดนนะ
อืมเองทำให้ฉันดูแย่
ลงไปนะ
เพื่อนเขาเปิดไปสี่พันห้าพัน ได้ปืน
เราอ่ะ
ฉันได้แต่บัตร
เราเปิดไปเป็นหมื่นนะมีแต่เหรียญกล้าหาญเนี่ย
เปิดโคตรเยอะเลยอะไรเนี่ย
เฮ้ย อ๋อ ก่อสามแต่นิดเดียวมาเอามาเอา เนี่ยก่อสามอ่ะแต่นิดเดียวเลยนะ
เรียกเกินไป ใครเป็นหัวห้อง
ค่ะ
ไม่มันไม่บักไปไอ้นี่ใช่ไหมถ้ามันบอดมันเยอะเกินละเริ่มเริ่มแปลก
จะบักไปไม่จัดอันดับหรอ
นี่เหลือแต่เหลือ
ๆเออ
เหลือแต่คนแล้วแหละ
เฮ้ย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 
ล็อก
เฮ้ย เอาดิเฮ้ย
อะไรอะ
เอ้ย
ชนให้ด้วยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ต้องไม่ตายด้วย
เพื่อนทีม L เพื่อนทีม L โอ้ จำตายจำตาย
จอดวะพี่
เรียบร้อยเลย
ไม่จอดปั๊มปั๊มปั๊มอยู่ปั๊มแล้ว ไม่จอดไม่จอดไม่จอด เอารถมาทีเอารถมาพี่เบอร์สี่พี่เบอร์สี่รถมา
ไล่มัน
ใช่ ใช่เอายังอยู่อยู่นี่
เฮ้ย กระสุนไม่
อาจจะ ตามค่าน้อย กระสุนเหลือสามสิบนัด
ตอนนี้มันล้ม
มันลบอยู่นะ
ตัวนี้มันลอมอ่ะเห็นแค่สองอ่ะ
มันมากี่ตัวพี่
สามอืม แปลว่ามีตัวแปลว่ามีตัวยังไม่มาแต่ชุมมาอีกหนึ่ง
ข้างท้ายไม่เห็นอ่ะ
หรือไม่ก็กดมาสามแล้วเช็ดโลกหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนอยู่โบสถ์
กาเอแนวลุงคนนี้สายเปย์นะครับ
เย้สั่งหลายดวงเฮ้ยบอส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 เดินเลย
มีข้างหน้า เก็บข้างหน้า หัวแตก สวยพี่
ตายตายตาย
โอ้โหมันก็เกินไอตัวค้ำมันอะเลิกเล่นเถอะจริงๆไม่ได้คิวเลยแค่
ทำไมอ่ะ อ๋ออ๋อ
จะถือ
อ๋อจ้ำเหรอ
จะถืออยู่แล้ว
นึกว่านึกว่าบอกมา
โอ้โหโอ้โห โอ้โหมึงสิบคิวแล้วมั้งเพื่อน นั่น
<laughs>
กูไม่คุยกับมึงละ
โอ้โห
กูไม่คุยกับมึงละ แม่ง แม่งจะสนทนามึงต้องมาขับใกล้ๆชิ
โอเค เชิญครับ
บอทก็เยอะละคนยังจะเอาไปอีกนี่ดูนี่แค่สองคิวโอ้โห คนเหลือยี่สิบสามคน
เอากันเลย
แม่งลุงเจ็บแค้นปะเจ็บแค้นปะ
ยังไม่ ยังไม่ได้
หัวหัว
ยังไม่ได้บททั้งตัวเลยเนี่ย
ตัว หัวตัวหัวตัวหัวตัวโอ้โหป้อง
ตาไม่ดีครับตาไม่ดีครับ
ตาไม่ดีแต่พอเป้าขึ้นแม่งแบบปึ๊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 บอย่างนี้เลยอ่ะมึงไปปิดเลยนะไอ้ mark ปุ่มอะไรนะมึงไปปิดเลยนะ
ไม่ได้แต่ถ้าปิดจ้ำเวลาจ้ำยิงคนอื่นก็ไม่เห็นนะ
ลุงเชื่อปะกูยอมไม่เห็นน่ะจำดีกว่ามึงมาเห็นของของกู <laughs>
โอ้
ลุงเชื่อปะแต่ก่อนมันยังไม่มีไอ้ mark แบบเวลาเรายิงโดนแล้วเป้าจะขึ้นอ่ะโอ้โหไอ้จ้ำไม่เคยไม่เคยคิวทันหนูอ่ะหนูบอกเลยหนูเนี่ยคือยังไงอย่างกับกินผักบุ้งเป็นสายตาแบบกินผักบุ้งเป็นอาหารทุกเช้าเย็นอ่ะแต่
อ่ะ
คนหรือเปล่าไม่รู้
พอมัน แต่พอมันมีปุ่มเนี้ยขึ้นมานะโอ้โหลุงหนูไม่เคยได้คิวทันมันเลยเฮ้ย เห็นไหมหนูบอกแล้ว เออ กู อืมไม่เป็นไรถือว่าเราพวกเดียวกัน
โดนละโดนละ
<laughs> ลุงปะ ลุงลาดหนูดีกว่าไอ้แกจ้ำมันลาดหนู
โอ้โหเบรกปึ๊บล้อลอย
เฮ้ยลุงตีนแดงๆที่วัดใจด้วยกันโอ้ ขอซ้ำศพหน่อย
แล้วได้ยินเสียงหลุดอยู่ รออยู่ว่า
อย่างไว
แฟร์ขึ้น
จริง
ตีนแดงๆไปเลยไปสเกลก่อนเลยเดี๋ยวข้าตามไปกระสุนข้าหมด เฮ้ยคนคน โอ้โหมันแอบใน
หมอ
คนมันมันแอบในโพรงหญ้าหนูตกใจเลยคนปะวะคนปะวะ มันมันหยุดไงมันหยุดแล้วมันจึ๊กจึ๊กในโพรงหญ้าไง หน่วยข่าวกรองอย่างเรา
มันพีคอยู่ข้างบ้าน
พีกอยู่ข้างบ้านวะลุง
Marked a location. Marked a location.
ลุง เมื่อกี้น้ำมันจะหมด
เฮ้ย
ลุงลุงโหหนูเอาอยู่ลุง ลุงไม่เชื่อใจเลยลุง
โอ้ย เห็นบั๊กแน่เลย
เขาบอกว่าเขาแจ้งจุดว่ามันพีกอยู่ข้างบ้านแล้วก็มี
วิ่งกลับ
airdrop เดี๋ยวเราไปสะเดยใต้เนยมันเลยลุง
น็อกพี่
สวยมาเติม
เขาน็อกอีกแล้วเขาน็อกอีกแล้ว
เออรอมันชุบรอมันชุบ
พี่ทีมเลยก็ได้ เหลือสองตัว
อยู่หลังกำแพงหลังกำแพง
Watch out!
ทำไมปิงขึ้น
เฮ้ยไอ้ดับ
อุ้ยลุงมันนั่งอยู่
คุณพลอยคุณพลอยนั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่
เออมันโดนมันโดนลุงเอาเลย มันชุบได้แล้วด้วยลุง <laughs> ลุง
ตัวไอ้ดับน็อกว่าเอ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไอ้ดับบ้าน
สองตัวตรงนี้สองตัวตรงนี้ตายสองตัวตรงนี้ตายแต่มันน็อกนะ
เดี๋ยวเอดับปะเดี๋ยวต้องเอดับอ่ะ
จอดบ้านยาวคุณพลอย
มันไปต่อมันไปต่อเราเล่นหลุมได้เราเล่นหลุมได้ ลงข้างหน้าเลยทางขวาสิบสองนาฬิกา
ไปไหนอะนู่นอะ
มึงใส่คนแน่ ลงโหเรายิงฟรีเรายิงฟรีลง
อุ้ยกระตุก
ไหนวะ
ข้างหน้าพี่ตามถนน
ดำดำลุงอยากให้เขาล้าลุงยิง
จะตายแล้ว เขาจะลาเขา
เออเพื่อนมัน
เลี้ยงมัน
มึงใส่กูแน่
เพื่อนปะอ่าไม่ใช่เพื่อน
หมดหมดหนึ่งตี้หมดหนึ่งตี้หมดหนึ่งตี้
เฮ้ยรถไปไม่อีกรถที่มีอีกพี่
รถอยู่นี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่ต้องรีเฟกแล้ว
Watch out!
พี่เห็นปะพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปไป
ตาย
บอกให้หน่อย
โอ
ตาย
มีมีกัน
้
ตาย
ไกลมีกันไกลมี
ยโอ้ย
ลุงอู้เจ็บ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 
ผมอาเอแนวหลานครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวยสวยลุงสวยสวยสวย
ชุบอย่างเดียวยิงไปยิงไปเลย
ไอ้สวยลุงมันเจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมาก
ยิงไปเลย
ใช่ปะวะตัวเดียวกันปะ
ใช่
ไม่รอดแล้วคันนี้ไม่รอดแล้ว
เข้าหัว เข้าหัว
ไป
สไน sniper X เข้าหัว
เอ้ยก็หัวเหมือนกัน
มาดูย้อนหลังเลยนะกูยิงมันเข้าหัวเป้งมึงยิงต่อมันเนาะ
เอ้ย ก็เป่งเป่งไง
โอ้
ไม่เป็น
ดูดูเบอร์สี่ฟังมันเป้งๆว่ะโอ้โห
อืม
ก็หอยเป่งไงจ้ำเป่งไง
กูไม่ไปกับมึงแล้วกูจะไปกับลุง โอ้โหล้อ
เอาอีล้อแตกละ
ลุงลุงไปกับหนูป่ะนี่ buggy buggy คันเก่งของเรามามา
คันเก่ง
เราคันเก่งเราต้องสีเขียว ไม่ได้รับมึงกูรับลุงเออ
บอก ซี ยู เอถ้า
อ๋อเหน็บนะเหน็บนะเหน็บนะ
บอก บอก ซี ยู เอ ถ้าดูอยู่อ่ะส่งไม้น้องเขาด้วยสองพันดวง
เฮ้ยเป๋ไป
อ๋อ อ๋อโฟอะไรนั่นใช่ไหมที่หนูชอบกัดพี่เขาเออ
ใช่โฟร์ยูเอ อ่ะ โฟร์ยูเออ่ะ
อ๋อโฟยูเออะไรนั่นใช่ไหมอ๋อนั่นก็
คนนั้นคนนั้น
นั่นก็อีกคนหนึ่งทำทรงตึงนะคนนั้นน่ะทำทรงตึง
คนคนนั้นเสียคนนั้นเสีย
เฮ้ยลุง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 เห็นมันหนูปะเราไม่ต้องบอกเราไม่ต้องบอกลุง
สนับ
โบ๊ะไม่เข้าหัว
เร็วเร็วพี่เร็วเร็ว
โบ๊ะแตกลุงมันมีตัวล่าง
เอามันล้อ
ไม่ทัน
ลุงลุง
ต่อย
นี่
ลุงขึ้นมาลุง
ไม่ทัน
มันยิงใครมันยิงใครมันยิงใครเมื่อกี้มันไม่ได้ยิงหนูมันยิงใครก็ไม่รู้
จบแล้วจบแล้ว
เนี่ยมันยิงคนอันนี้มันอ๋อมันยิงตายนี่ไงศพนี้ศพนี้
มาไม่ทัน
คนยิงแฝป่ะมันตะเกียบ
มันนี่แหละพี่
Two thousand years later.
เราเช็คแบบพวกขอบเขาก่อนเผื่อจะไม่หลงอยู่แบบ แบบเล่นขอบอะไรเงี้ย ในเมืองเงี้ยมันก็ต้องมีแบบเล่นขอบเล่นอะไรกันบ้างอ่ะโกดงโกดังมองยาก
โอ้ยรถหอบ
เออเออลุงสวยลุงเออเดี๋ยวตามล่ามันลุงตามล่ามัน เออลุงอ่ะเออตามล่าเออไปเลยไปเลยลุง
ขาดเม็ดเดียวพลอยขาดเม็ดเดียว โอ้ขาด
ลุงโอ้
ยิงโดน
เม็ดเดียวขาดเม็ดเดียวขาดเม็ดเดียว
สดสดสดลุงสดเออไปเลยต่อต่อต่อเลยลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว จะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เออ เออ
ไหนวะยิงอะไรกันนะ
ขับตามพี่ครับตามขับตาม
ลุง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 เอาดิเอาดิเอาดิลุงเอาเลยเอาเลยหนูให้หนูให้หนูให้
ไม่ทันนะเดต้องไปตาม
เออ
ครับ
เรารู้กันลุง
เอาอีกตัวก็ได้เป้าหมาย
ลุงเรารู้กันเรารู้กัน อืม
ต้องมีสัญญาณเลยด้วย
อ๋อมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วพลอยมันจะ
เออเอามาลุงเอาไว้
อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อ จริงป่าวะผมไม่เห็นใครเลย
เดินเดิน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่กำลังนี่หว่าเฮ้ย ดูโอคนอ่ะต้องให้ถูกคู่นะดูโอคนอ่ะคุณมาดูถูกคู่ดูโอแบบผมแล้วคุณจะมาตัดกำลังตีผมแบบนี้ไม่ได้นะคุณทำผิดกฎกติกา ว้า
เอาตายวง
มามา เอ็ม วี พี นี้
แอะ
ถ้าไอ้จำได้นั่นกูไม่ได้ไอ้จำได้แน่เลยลุง ลุงไอ้จำได้แน่ๆยิงบอทเป็นสิบล้านกูอีกสิบ
ได้อยู่แล้วแหละไม่รู้กี่ตัวนู่นอ่ะ จะเปกาโดล่อไปกี่ตัวแล้ว
กูไม่ได้แล้วแหละ เอ็ม วี พี อ่ะกูไม่ได้แล้วหนึ่ง
จำไม่ได้ปล่อยได้
พี่พลอยได้พี่พลอยได้
อ้าวหนูอ้าวเหรอทำไมมันขึ้นว่า <laughs> อ้าวได้เหรอ
พลอย
ไม่ธรรมดานะเก้าคิวก็ชนะสิบสิบเจ็ดคิวอ่ะอืมแคป
ดูสิบเจ็ดคิวดิยิงตรงไหนเนี่ย
อืม ฝีมือสิบเจ็ดคิวก็จะเอาชนะ เอ็ม วี พี เก้าคิวไม่ได้อะครับอืม อืม เอกฉันท์ค่ะเอกฉันท์มันเอกฉันท์มากค่ะจริงๆเกมนี้มันเอกฉันท์สุดๆแล้วค่ะตั้งแต่ที่หนูเล่น PUBGMOBILE มานะคะอืมเอกฉันท์ที่สุด สิบเจ็ดคิวก็เอาชนะเก้าคิวแบบหนูไม่ได้หรอกอืมหนูบอกเลย